สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขวัญแก้ว Story กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในเรื่องรอยรักรอยลวง บทที่ ยี่สิบเก้า หักหลัง เหมียวเตียงตื่นขึ้น พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นไม้ คล้ายกับเป็นชานบ้านของใครสักคน เก้าอี้เก่าๆสีน้ำตาลข้างตัวมีฝุ่นจับเคลอะ เธอได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ ความมืดสลัวพอให้เห็นเงาของคนเช่นนี้ เธอไม่รู้เลยว่าสองร่างที่เป็นเงาอยู่นอกตัวบ้านนั้นคือใคร แต่มีคนมัดเธอเอาไว้ทั้งแขนและขา ความคิดในตอนนั้นมีเพียงอย่างเดียว คุณลุงคนนั้นเป็นคนทำ คาราเต้ของเธอกลายเป็นของเล่นไปเลยเมื่อเทียบกับชายผู้นั้น เขาเป็นใครกัน ถึงแม้จะพยายามมองเท่าไหร่ แต่เธอยังมองไม่ออกสักที มีร่างหนึ่งเดินมาถึงตัวเธอ ลูกสาวสุดที่รัก น้ำเสียงประชดท่ามกลางความมืดเช่นนี้ เธอรู้ได้ทันทีว่านี่คืออัคคี พ่อเหรอ มึงคิดว่าใครล่ะ น้ำเสียงของเขาแข็งกระด้างขึ้น ฟังให้ดีนะ มึงไม่รู้ใช่ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน ก็ที่ที่แม่มึงตายนั่นแหละ เธอรู้ว่าเขาก้มหน้ามาหาเธอที่นอนราบอยู่กับพื้น ถุย เธอพ่นน้ำลายใส่หน้าอัคคี ไปตายซะ อัคคีตบหน้าลูกสาว มึงพูดอย่างนี้กับพ่อได้ยังไง ดูท่าว่ามึงคงจะมีจุดจบแบบเดียวกับแม่มึงนะ เธอพูดอะไรไม่ออก เงียบเลยสิ ไหนล่ะไอ้ธารเหนือมันอยู่ไหน จนป่านนี้แล้วไม่เห็นมันโผล่หัวมาสักที สงสัยจริงๆเลยว่าหนีไปไหน หรือน่าจะตายไปแล้วก็ได้ เขาฉุดร่างตัวเองขึ้นไปยืนดังเดิม เออ กูเกือบลืมบอก ไอ้ธารเหนือนั่นคือไอ้เด็กที่มึงรักมากใช่ไหม ให้ตายเถอะลูกกู คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องไปชอบลูกของไอ้ชาญวิทย์ด้วยวะ เหมือนกับพ่อนั่นแหละ รู้ทั้งรู้ว่าแม่รักลุงชาญวิทย์ ทำไมยังไปรักแม่อีก หนูกับพ่อมันก็ไม่ต่างกัน ตบ เขาเตะเข้าที่ชายโครงหญิงร่างบางได้แค่อดกลั้นเอาไว้ ถึงแม้จะปวดร้าวไปทั้งตัวมากขนาดไหนแต่เธอไม่ยอมที่จะให้ชายอำมหิตคนนี้ เห็นเป็นอันขาด รู้ดีจริงๆนะมึง กูจะให้มึงเห็นมันตายตอนที่มาช่วยมึงนี่แหละ เธอสลบไปอีกครั้ง อืมอืม อืมอืม ว่าไงวะ พ่อ บริษัทของเราเนี่ยไฟไหม้ไม่เหลือชิ้นดีเลยเป็นไปได้ไงวะ ไม่รู้ครับ ไอเดมอนล่ะ มันตายแล้วครับ งั้นเหรอ แกฟังให้ดีนะแฟรงค์ คนที่เล่นงานเราตั้งแต่แรกคือไอ้ธารเหนือ แต่มันตายไปแล้วนะพ่อ พวกมึงยังไม่เห็นศพมันเลยใช่ไหมถ้าอย่างนั้น เอากำลังที่เหลือไปตามล่ามันมา ผู้กำกับมิตรชัยอยู่อยู่ไหน อยู่กับผมครับ บอกมัน ว่าลูกไอชาญวิทย์ยังมีชีวิตอยู่ ให้ตามล่าและจับตัวมาที่บ้านบนยอดเขาครับ ณบ้านของธารเหนือ รถจอดตรงหน้าบ้านมีผู้หญิง นั่งมากับธารเหนือทั้งคู่ลงรถก็เจอกับสืบเพชรที่รออยู่ก่อนแล้ว ทำไมบ้านปิดไฟหมดทุกดวงเลยวะสืบเพชรถาม เขามองไปยังชั้นสองไฟปิดอยู่เหมือนกันแต่ลางสังหรณ์ชักไม่ดีปกติบ้านหลังนี้ต้องเปิดไฟหน้าบ้านและข้างบ้านไว้บ้าง ซึ่งจะทำให้สัตว์ที่อาจจะหลงเข้ามารู้ตัว อะไรวะ เขาวิ่งเข้าไปในตัวบ้านขึ้นไปยังชั้นสอง ในห้องนอนของเหมียวเตียงไม่พบใครเลย เหมียวเตียง คุณอยู่ไหน เหมียวเตียง คุณอยู่ไหน เขาตะโกนไปทั่วทั้งบ้านแต่ไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิตที่จะตอบกลับมา เขาวิ่งลงมาข้างล่าง เดี๋ยวก่อนท่านเหนือทำไมเหมียวเตียงมาอยู่กับแกได้วะ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ฉันคือสีดาค่ะเป็นคนที่ทำงานอยู่กับคุณเหมียวเตียง หล่อนแนะนำตัว เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนตอนนี้เธอไม่รู้หายไปไหน แกใจเย็นฟังที่ฉันพูดก่อน ว่ามา เรื่องที่ให้ไปหามาฉันจัดการให้แล้วนะ ธุรกิจของตระกูลวัฒนะเจริญโอสถทุกอย่างผู้กำกับมิตรชัยมีเอี่ยวด้วย เรื่องนั้นใครๆก็รู้สีดาว่า สืบเพชรทำหน้าขึงขังใส่หล่อนเพราะว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาพูดแทรก อีกเรื่องที่สำคัญมาก ผู้กำกับมิตรชัยนี่แหละที่เป็นคนวางแผนโดยให้อัคคีขึ้นไปฆ่าพ่อของแกที่บนยอดเขา ผู้กำกับมิตรชัยจะรู้เรื่องทางลับนั้นได้ยังไงวะ รู้มาว่าผู้กำกับมิตรชัยกับบอดี้การ์ดคนสนิทของชาญวิทย์จะรู้จักกันเป็นการส่วนตัว ธารเหนือตาลุกวาว เขาไม่รู้มาก่อนว่าคนสนิทที่ทำงานกับพ่ออยู่ตั้งนานจะเป็นคนที่หักหลังพ่อ ก่อนหน้านี้แค่สงสัยมันไม่มีอะไรจะลงตัวไปมากกว่านี้แล้ว มันยังเป็นคนเดียวกับที่เขาไว้ใจให้เฝ้าบ้านหลังนี้อีกด้วย อีกอย่างที่เขามั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือลุงคนนั้นเป็นคนเอาตัวเหมียวเตียงไป ได้ยินอะไรไหม สืบเพชรเงี่ยหูฟัง มีคนกำลังมาทางนี้ สีดา ไปปิดไฟก่อน ค่ะ เอานี่ จัดการสิให้จบ ธารเหนือ ยื่นแท่งเหล็กแบบเดิมให้กับสืบเพชร ได้ สีดา เธอรออยู่ตรงนี้ก่อนเข้าใจไหม หาที่หลบด้วยเพราะอาจจะโดนลูกหลงเข้าได้ แกคิดว่าน่าจะเป็นใคร สืบเพชรถาม เชื่อฉันสิ พวกนั้นก็คือเดฟ แฟรงค์ และผู้กำกับมิตรชัย อาจจะมีลูกน้องมือดีมาด้วย หัวหน้าของนายเนี่ยทำขนาดนี้ ตำรวจชั้นผู้น้อยจะทำยังไง สืบเพชรหันมายิ้มทั้งๆที่กำลังเดินออกมาคู่กัน ไม่ยากว่ะ กฎหมายไม่สามารถทำอะไรมันได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันนี่แหละ จัดการมันเอง ทั้งคู่วิ่งออกจากประตูหน้าบ้านมุ่งไปยังหมู่พุ่มไม้รกข้างทาง รถสามคันวิ่งฝ่าความมืดมายังบ้านหลังใหญ่กลางป่า รถจอดนิ่ง เดฟและแฟรงค์อยู่ในรถคันเดียวกัน ลูกน้องห้าคนอยู่ในรถอีกคัน ส่วนผู้กำกับมิตรชัยอยู่ในรถส่วนตัว นี่มันรถของสืบเพชรนี่ เขาถือปืนไว้ในมือ เดินออกจากตัวรถ ส่วนที่เหลือยังนั่งอยู่ในรถ สืบเพชร กูรู้นะว่ามึงอยู่ที่นี่ ออกมาซะ มึงเป็นตำรวจจะทำอะไรคิดให้ดี ธารเหนือคลานเข้าไปใต้รถของมือสังหาร ติดระเบิดไว้กับตัวถังและพร้อมที่จะกดทุกเมื่อ เขาคลานออกมาและเข้าไปในพุ่มไม้ข้างๆอีกครั้ง จนเกือบจะทำให้มือสังหารเหล่านั้นเห็น เขามองหาสืบเพชรแต่ไม่เจอ จนเขามองไปยังผู้กำกับมิตรชัย หันปลายกระบอกปืนไปทางสืบเพชร เอาแล้วไง ผู้กำกับมิตรชัย เสียดายที่ผมเนี่ยไว้ใจท่าน ท่านกลายเป็นตำรวจเลวไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ เขาพูด ไอ้เฮียนั่นมันอยู่ไหน มันมาทำอะไรที่นี่วะ เดฟและแฟรงค์พูด ลงไปกันเถอะ ทั้งสองกำปืนในมือพร้อมกับเหนี่ยวไกไม่นาน ทั้งสองอยู่หน้าสืบเพชรธารเหนือเห็นท่าไม่ดีเขากดรีโมทระเบิดในมือ รถของมือสังหารไฟลุกท่วมทันที ทั้งหมดต้องหลบระเบิดโดยการหมอบลงสืบเพชรวิ่งไปหลังบ้านไม่นานผู้กำกับสืบ ผู้กำกับตามสืบเพชรเข้าไป ปัง เสียงปืนดังขึ้นสีดาอยู่บ้านจำต้องหาที่หลบไม่อย่างนั้นเธอไม่รู้ว่าทั้งสองคนจะสามารถจัดการได้หมดทุกคนหรือไม่ ไอ้ตำรวจนี่มันหักหลังพวกเราหรือไงไหนพ่อบอกว่าลูกน้องของผู้กำกับมิตรชัยเป็นฝ่ายเราหมดแฟรงค์พูดก่อนจะตั้งหลักได้ มันต้องอยู่ในบ้านแน่ๆเดฟบอก ทั้งสองค่อยๆเดินเข้าหาตัวบ้าน มีแสงไฟจากระเบิดเท่านั้นที่ยังส่องสว่างอยู่ธารเหนือเห็นว่า แยกออกเป็นสองกลุ่มแล้วเขาจำต้องตามสองพี่น้องนั่นเข้าไปในบ้าน ผู้กำกับมิตรชัย วิ่งไล่ตามพร้อมกับเสียงปืน เขาคิดว่าในวัยขนาดนี้แล้วยังต้องมาทำอะไรแบบนี้อีกเสียงหอบแทบหัวใจจะหลุดออกมาเกิดขึ้นหลังจากนั้น สภาวะที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วด้วยเขาไม่อาจวิ่งได้อีกต่อไป ตัวงอก้มอยู่อย่างนั้นสืบเพชรรู้เรื่องนี้ก่อนอยู่แล้ว เขาวิ่งกลับมาเตะตัดขา ร่างนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ร่วงลงไปนอนกองกับพื้นสืบเพชรมองปืนที่อยู่ใกล้มือเขา เขาเตะมันทิ้งก่อนที่ผู้กำกับมิตรชัยจะคว้ามาได้ ผู้กำกับยังไม่บอกผมเลยนะว่ากลายเป็นตำรวจเลวตั้งแต่เมื่อไหร่ มึงไม่เข้าใจหรอก มึงมันก็แค่ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไรอยู่แล้ว อืมตอบไม่ตรงคำถาม คิดดูว่าตำรวจทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นแบบท่าน ชีวิตคงดีน่าดูที่ได้ช่วยพวกมันค้าอาวุธเถื่อนบ่อนยาเสพติด คำพูดวันนั้นที่ท่านพูดให้กับลูกน้องทั้งกรมตำรวจมันคืออะไรครับ ตอแหลทั้งเพ ถ้ามึงจะฆ่ากูไปเนี่ยสุดท้ายก็จะมีคนที่ขึ้นมาแทนที่อยู่ดี ไม่แน่ว่าไอ้คนพวกนั้นเนี่ยจะเหี้ยกว่ากูก็ได้ สืบเพชรคิดว่านี่เป็นคำพูดเหมารวมตำรวจทุกคนทำให้นายตำรวจกำมือแน่น ต่อยเข้าหน้าผู้กำกับอีกหลายต่อหลายครั้ง ก่อนหน้านี้สืบเพชรติดต่อกับธารเหนือมาโดยตลอด เขาตามสืบเรื่องของพ่อธารเหนือ คนที่อยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมในวันนั้นคือผู้กำกับมิตรชัยและคนสนิทของชาญวิทย์เองเขามัดตัวผู้กำกับมิตรชัย ออกมาดูวะไอ้สัตว์ เดฟตะโกนลั่นบ้าน มึงเงียบก่อนดิ ไปหามันข้างล่าง ให้จับตายไปเลยไหม เอาให้มันบาดเจ็บหน่อยก็แล้วกันพ่อบอกว่าจะเอาตัวมันไปจัดการต่อหน้าเหมียวเตียง ดี มันจะได้ตายจริงๆสักที พวกมันแยกกันตรงหน้าบันไดขึ้นชั้นบน แฟรงค์เดินขึ้นไปช้าๆมึงอยู่ตรงไหนนะเดฟพูดขณะเข้าไปในห้องครัวเขาไม่อยากเปิดไฟเพราะมันจะทำให้คนที่ล่าตื่นตัวหนีไปบรรยากาศเงียบสงัดราวกับอยู่ในป่าช้าไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาเขาคิดเพียงแค่ต้องล่ามันให้ได้ เมื่อเยื่องร่างเข้ามา ในห้องครัวที่ ไฟจากระเบิดตามเข้ามาไม่ถึงในนี้มืดกว่าส่วนใดของบ้าน เขาได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองเหงื่อไหลและมีลมพัดผ่านหลังไป เดฟหันกลับมาอย่างรวดเร็วปืนชี้ไปข้างหน้า มือทั้งสองเหยียดตรงทันใดนั้นเองร่างหนาจากมุมมืดขยับง้างมือที่กำดาบ คมอยู่เหนือหัว เดฟเดินถอยหลังเข้าห้องครัวมาอีกรอบต้องการให้มั่นใจว่าไม่มีใครตามหลังมาจริงๆชายถือดาบเดินผ่านร่างหนาที่อยู่ในมุมมืด เดฟร้องลั่นบ้าน มือของเขาขาดออกเป็นสองท่อนเลือดสดๆพวยพุ่งออกมาจากแขนที่ขาดทรุดลงไปนั่งมองแขนตัวเอง เดฟได้ยินพอดีก่อนจะเปิดตู้เสื้อผ้าที่มีสีดาซ่อนอยู่เขารีบวิ่งลงไปยังแหล่งกำเนิดเสียงทันที เห็นน้องชายตัวเองแขนขาดเลือดนองเต็มพื้นร่างหนา ฟันเข้ากลางหลัง ปังมือเผลอกดเหนี่ยวไกปืนลั่นเขายังไม่ตายหันร่างของตัวเองเพื่อหวังปลิดชีพคนที่ฟันเขาแต่ไม่มีใครมีแต่ความมืดและความว่างเปล่า มึงอยู่ไหนวะ เขายิงไปทั่วห้อง ไม่นานก็หยุด เลือดไหลเปื้อนเต็มหลังเขาเคลื่อนร่างกายเข้าไปในห้องนั่งเล่นอีกครั้ง เขายืนอยู่หน้าผนังที่กั้นเอาไว้ระหว่างห้องครัวกับห้องรับแขก สายตาสอดส่องไปยังความสลัวรางๆเบื้องหน้า บรรจุกระสุนใหม่ ธารเหนือวิ่งออกมาจากอีกมุมของห้อง ปัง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  ก่อนจะปามีดสั้นออกไป และหายเข้าไปยังมุมมืดอีกมุม ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วรู้สึกตัวอีกที มีดเล่มนั้นเสียบอยู่ที่ท้อง ของแฟรงค์ปืนร่วงลงมาจากมือร่างกายอ่อนแอฉับพลัน ทรุดลงไปชันเข่า โอ้ จนได้สินะ ธารเหนือเดินเข้ามา ผมบอกคุณแล้วว่า ผมไม่ขายผับนั่น คุณก็ยังตามตื้อไม่เลิก ไอเด็กเปรต ขนาดกำลังจะตายเนี่ย คุณยังปากดีอีกผมเบื่อจริงๆรู้อะไรไหม ตอนนั้นพวกมึงสองคน พี่น้องไม่ได้ทำอะไรสักอย่างการไม่ทำอะไรเลยนี่แหละคือความผิดพลาดที่มึงต้องชดใช้ ชดใช้อะไรวะ ชดใช้ที่ ให้พ่อตัวเองสอนมาแบบนี้ไงครับ เขาถอนหายใจในมือกำดาบคมไว้แน่นราวกับต้องการสังหารร่างที่คุกเข่าอยู่ต่อหน้าในไม่ช้า กูอยากฆ่ามึงจริงๆคงไม่มีวันนั้นหรอกครับ เขาจับดาบและฟันเข้าไปยังคอของแฟรงค์หัวกลิ้งไปกับพื้นเหมือนลูกฟุตบอลมิหนำซ้ำเดฟเห็นว่าหัวของพี่อยู่ที่ทางเชื่อม เข้ามายังในครัว และแล้วธารเหนือก็มายืนอยู่ต่อหน้า เราเจอกันอีกแล้วรอบก่อนยังไม่เข็ดใช่ไหมบอกไปหลายครั้งว่าไม่ขายก็คือไม่ขาย และเล่นเผาซะขนาดนั้นเป็นใครก็โกรธกันบ้าง และถ้าจำไม่ผิดนะคุณคือคนที่นำน้ำมันมาให้ไอ้ยักษ์นั่นราดตัวผม มันหอมเหมือนน้ำมันวันเผาศพคุณเลย เราคุยกันได้ไม่ใช่เหรอ เดฟพูด ขอร้องล่ะปล่อยกูไปเถอะ ยังต้องการชีวิตอยู่อีกเหรอครับรู้ใช่ไหม ว่าอยู่โดยไม่มีแขนทั้งสองข้างเนี่ยมันเป็นยังไง มือที่ทำชั่วเอาไว้น่ะ ตัดไปก็ดีแล้ว ขอเถอะนะ ยังอยากมีชีวิตอยู่ ธารเหนือคุกเข่าลงต่อหน้าเดฟใบหน้ายิ้มเขานำมีดออกมามืออีกข้างจับหัวของเดฟเอาไว้ ไม่อย่าไม่ เสียงครางต่ำผสมกับเลือดหลังจากธารเหนือเสียบมีดจากคางทะลุไปยังหัว และทิ้งให้นอนจมกองเลือดอยู่อย่างนั้น สีดา ออกมาได้แล้วครับ สีดาออกมาจากตู้เสื้อผ้า และเดินลงมาจากชั้นสอง ออกมาหน้าบ้านก่อนจะเห็นผู้กำกับมิตรชัยที่ถูกมัดเอาไว้สืบเพชรคุมตัวอยู่ใกล้ๆมึงเป็นใครกันแน่วะชน แสดงว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าผมคือชนลูกของชาญวิทย์ คนที่คุณวางแผนลอบฆ่ากับอัคคี แกรู้ วันนั้นนอกจากอัคคีแล้วยังมีคนอื่นอยู่อีก คนที่คอยสั่งมือสไนเปอร์ก็คือคุณ ทำไมถึงรู้ได้ ผมเป็นคนสืบเรื่องของท่านมาเองและพบบันทึกการลาราชการวันที่ลุงชาญวิทย์เสีย แต่หลักฐานแค่นั้นไม่แน่ว่ากูอาจจะไม่ใช่คนทำก็ได้ แต่มันบังเอิญ บังเอิญตรงที่มือสไนเปอร์ของกรมตำรวจหายไปด้วย หนึ่งในสองคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ เขาบอกผมเองว่าคุณคือคนคอยสั่งการ ดังนั้น คุณมีส่วนในการฆาตกรรมลุงชาญวิทย์ ตำรวจที่พ่อไว้ใจก็คือคุณ ทำไมวันนั้นคุณหักหลังคนที่คุณทำงานมาด้วยเกือบยี่สิบปี <laughs> เพราะมันบอกว่ามันจะเลิกทำยังไงล่ะ มันอยากออกจากวงจรที่เราทุกคนต่างรู้ดีว่าเมื่อเข้ามาแล้วไม่สามารถออกได้ ถ้าจะออกต้องเป็นศพเท่านั้น เขาถุยเลือดที่อยู่ในปากออก กูจะบอกอะไรให้นะ มันยังมีคนที่อยู่ในเงามืดอีก คนที่บงการเรื่องอยู่อีก ต่อให้มึงฆ่ากูได้ ส่วยเรื่องผิดกฎหมาย อาวุธสงคราม บ่อนยังคงเดินหน้าต่อไป น้ำหน้าอย่างพวกมึงสองตัวเนี่ย ไม่มีทางเอาชนะเรื่องนี้ได้หรอก อีกอย่าง ไอ้อัคคีเนี่ยมันรอมึงอยู่ที่บ้านบนยอดเขาอะ <laughs> ให้ตายสิ ธารเหนือหัวเราะโดยไม่สนใจสายตาของสืบเพชรและสีดาที่กำลังมองอยู่ คนแก่ประเทศนี้เนี่ยมันมีสองแบบจริงๆ หนึ่ง คนที่อยู่ให้คนอื่นเคารพ เขาเว้นช่วงและเปลี่ยนสีหน้า กับสอง คนที่อยู่แล้วคอยให้คนอื่นถามว่าจะตายวันไหน ดูเหมือนท่านจะเป็นจำพวกหลังมากกว่า เฮ้ยธารเหนือ สืบเพชรพูด สิ้นเสียงของสืบเพชรดาบเล่มนั้น ฟันเข้าไปยังต้นแขนของผู้กำกับ มิตรชัย เสียงกรีดร้องโหยหวนไปทั่ว ฮึ โทษที แต่ผมไม่ค่อยชอบผู้ใหญ่แบบนั้นเท่าไหร่ โอ้ นี่เล่นงี้เลยเหรอ เอาเหอะ เรียกรถพยาบาลมาด้วย จับมันเข้าคุกซะ ส่วนเรื่องศพที่เหลือ ฉันได้สั่งคนให้มาเก็บกวาดแล้ว คงจะมาถึงในไม่ช้า จะไปไหนอ่ะ สืบเพชรถาม จะไปจบเรื่องนี้ ที่เหลือฝากด้วย